สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อๆกับน้องจอยคือเก่าพี่น้อง แต่มื้อนี้น้องจอยมาอยู่ต่างถิ่นอยู่กองไก่ อยู่กองต้นมะม่วง เพราะว่าน้องจอยสิมา อันนั้น บอกหน่อไม้แกงนี่มื้อนี้น้องจอยมาหาเอื้อยอยู่พี่ทาง ทางหนองปิ่งเนาะนี่เฮาสิมาปอกหน่อไม้แกง ว่าน้องจอยซื้อหน่อไม้มาแต่งแต่พู้นแหละบ่น้องจอยอยู่ แล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องแกงของเรา ตัวนั้นก็สิเป็นทางเที่ยว ส่วนตัวนั้นเป็นทางเที่ยว เราก็สิได้ อยู่กองต้นม่วงนี่แหละ แถวนี้บรรยากาศเขาเจ้าสิอันหาอยู่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นแบบทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็แม่น เดี๋ยวมาเบิ่งน้องจอยปอกหน่อไม้เนาะ ซื้อหน่อไม้มาเรียบร้อย แล้วน้องจอยก็เลยสิมาปอกหน่อไม้แหละค่ะลงไปกับพี่น้องนั่นแหละ ยังเก่งเฮาก็มาตั้งถิ่นพี่น้องบ่กล้าเสียงดัง พนาเห็นหน่อไม้แล้วคิดฮอดแม่แลอยู่บ้านเพราะว่าอยู่บ้านน่ะ เฮาสิบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องแต่มาอยู่เวียงแล้วมันได้ซื้อนะ หน่อไม้อยู่เวียงโลประมาณสามพันโลสามพันโพที่น้องจอยซื้อมานี่ ถ้าแม่นเฮาอยู่บ้านมันก็สิบ่แพงปานนี้พี่น้อง ที่จริงนะอยู่บ้านเฮาจะหาเลยนะ น้องจอยบ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนแล้วตั้งแต่ ขึ้นมาแต่บ้านตั้งแต่มาแต่ผูกแขนอีแม่แม่แลเนาะแล้วก็บ่ได้กินแกงหน่อไม้เลย เป็นทางเที่ยวพี่น้องรถมันก็สิหลายแน่เพราะว่ามันอยู่ในเขต อันนั้นอยู่เนี่ยกันเฮาก็มาอยู่ห้องซะ เอื้อยเพิ่นเช่าห้องอยู่ตอนเขามาหาเอื้อยเพิ่น มันก็ได้หลายอยู่ได้ได้ สามสี่ได้หก ไปใส่กระดิ่งหน่อย อันนะ อากาศอยู่นี่ก็เย็น เย็นคือกับอยู่หอพักน้องจอยเลยพี่น้อง ไกลกันเติบได้พี่น้อง เดินทางก็ประมาณเท่าไหร่วะถ้าแม่นเว้ากะบ่แม่นจะเข้าเป็นเป็นสิบกิโลเลยที่บ่น้องจอยก็บ่บ่อันนะคักอยู่บ้านน่ะมีแต่น้อยใหญ่อยากให้แม่แลกกับอันนะน้าพองเห็นคลิปนี้ <laughs> อยู่บ้านมีแต่อันบักใหญ่มาอยู่เวียงมีแต่อันน้อยๆอันน้อยๆก็ตั้งสามพันว่าซั่นมันเป็นอันนะอยู่ห้องเช่านะพี่น้องอย่าส่งเสียงดังห้ามอย่าพากันส่งเสียงดังเพราะว่าเพิ่นก็อยู่หลายคนเพราะฉะนั้นเราห้ามส่งเสียงดังไปใส่ตัวเตี้ยๆย่างไปย่างมาอยู่ฮะอันนะเพราะว่าอยู่นี้มันก็เป็นห้องแถวถ้าแม่นเว้าแล้วก็พี่น้องก็คนก็หลายอยู่เป็นตามที่ถามเอื้อยก็แพงเติบอยู่นะเช่าเดือนตั้งละอันนะห้าแสนเพราะว่าผู้ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้ค่าน้ำค่าไฟก็เสียเองเพราะว่าเพิ่นเช่าก็เดือนตั้งห้าแสนเนาะพี่น้องมันก็แพงแล้วสำหรับน้องจอยคิดอุกอยู่ถ้าน้องจอยเรียนจบแรกๆก็คือสิได้เช่าห้องอยู่พี่น้องก็แห้งแถวห้องแถวแถวน้องจอยอะเนาะก็ราคาตั้งเท่าใดเจ็ดแปดแสนพู้นน่ะแพงแพงกว่าอยู่แถวนี้อีกบอกหน่อไม้ยามค่ำๆคิดฮอดแม่แลอยู่บ้านบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าตื่นเช้ามาแล้วก็ไปหาอยู่กอข้างเรือนเลยก็ได้แล้วก็บ่จำเป็นต้องได้ซื้อ ปัจจุบันนี่เขาบอกว่าโควิดก็ขึ้น เศรษฐกิจก็แพงพี่น้องเอ้ย ราคาเครื่องก็ขึ้นขึ้น <laughs> น้องจอยก็จมเป็นเป็น น้องจอยก็จมเป็นเป็น ราคาเครื่องขึ้นแล้วน้องจอยก็จมเป็นเป็นตอนนี้ ราคาเครื่องขึ้นน้องจอยก็จมเป็นขนาดเลยเยี่ยหยังอันนั้นน้องจอยแรกๆก็สิบ่ซื้อพี่น้องเอ้ยโลตั้งสามพันพัดเจ้าของบ่ทันได้กินแกงหน่อไม้เลย ตั้งแต่อันนี้มาอยู่ตั้งแต่มื้อแต่มาผูกแขนเนาะมื้อผูกแขนเฮากินอยู่ก่อน ก่อนสิมาเพราะว่าน้องจอยไปพระธาตุโพนแล้วมาก็มากินข้าวอยู่เฮือนเนาะบัดมาอยู่พี่แล้วฮอดบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยปอกหน่อไม้คิดฮอดแม่ใหญ่ตื่นเช้ามาน้องจอยไปหาหน่อไม้อะนะหน่อไม้กับแม่ใหญ่แหละตื่นเช้ามา อันนี้เขาจะบอกว่าย่างเข้าตลาดน้องจอยปอกแล้วแล้วได้พี่น้องนี่ นี่เห็นบอกปอกแล้วแล้วเฮาปอกแล้วแล้วนี่ นี่น้องจอยปอกหน่อไม้แล้วแล้วเพราะว่าเฮาสิเตรียมขั้นตอนการแจกเลย อันนี้ก็น้ำยานางน้องจอยซื้อมาสามพันแต่ก็บ่รู้ว่าเป็นน้ำยานางสดแท้หรือบ่หรือว่าเขาเจ้าคั้นแล้วเขาเจ้าจะเอาน้ำเอาบ่จักก็บ่รู้คือกัน เพราะว่ามันก็อันนั้นแน่ค่ะนะอันนี้ก็เป็นเห็ดพี่น้องเห็ดขาวอะไรนี่ใกล้ๆใกล้ๆโอ้มุนหมดแล้วเห็ดขาว เพราะว่าเครื่องแกงนี้ปกติเราซื้ออยู่บ้านนี่ห้าพันกีบเนาะพี่น้องแต่มาอยู่เวียงสิบพันผู้ใดที่จริงก็ <laughs> ซ้ำกันเลยนี่นี่เทเลย <laughs> บ่ทันใจเห็นแล้วก็หอม หอมผักขะแยง นี่พี่น้อง ก็เป็นเครื่องแกงนั่นแหละ เพราะว่ามันก็มีเห็ดหูหนูแน่นี่นี่นี่แต่น้องจอยก็สิเอานะก่อนหั่นก่อนเพราะเห็ดขาวเราก็อาจจะบ่ได้ใส่เป็นดอกค่ะนะพี่น้องเราก็ต้องใส่อันนั้นคือกันให้นี่อืมก็ว่าเราก็บ่ได้ใส่เป็นอันนั้นคือกัน เพราะว่าน้องจอยก็สิปะตีนเห็ด <laughs> มื้อนี้บ่รู้ว่าสิได้เข้าครัวเองหรือบ่พี่น้องเอ้ย อ่ะเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้มาทำไมอันนะแรกๆน้องจอยนึกว่ารถขายส้มกิ้ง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 เห็นบ่พี่น้องนี่ตัวดำๆดูดำๆนั่นข้างหลังน้องจอยเพิ่นแล่นหยอกกันมาทำไมเร็วนี่นี่พี่น้องเพิ่นมาแล้วนี่นี่อยู่ข้างนี้แรกๆเก่งๆหือน้องจอยก็ว่ารถขายมากไหมแล้วเพราะว่าบ่แม่นแล้วเพราะว่าเป็นเพิ่นโอ้ยน้องจอยก็เลยว่าสรุปแล้วก็คือบ่แม่นรถขายมากไหมติบ่อากาศก็หนาวหนาวเย็นเย็นลมพัดว้อยว้อยมาอยู่ในละคิดฮอดบ้านอยู่บ้านดังไฟฝิงมาอยู่นี่แล้วเราบ่ได้ดังไฟเพราะว่าเราบ่มีไฟให้ผิงตอนนี้น้องจอยก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่พี่น้องนี่เฮาก็สิพอกันก่อน <laughs> มื้อตกลงเฮานั่งลบกันพี่น้องสิบนาทีบ่ได้มีเรื่องมีราวพี่สั่งจักเว้ากันพี่สั่งเนาะนี่ผักกะแยงหอมๆน้องจ่อยก็สิขอโตไปล้างอ่าผักขะแยงเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปทุบหน่อไม้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เฮากะเกียมสิแกงหน่อไม้ยามมื้อแลงนี่นี่ทั้งเบิดกะประมาณนี้เลยเนาะอืมตอนนี้น้องจ่อยก็สิได้ไปล้างอ่านะอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องพบกันตอนแกงถ้าได้แกงนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย.